อีมุยอีมุยอีมุยอีกะลัตตา ตังครับ กะตังครับ ตังครับผม กะตังครับ ทำอะไรครับลูก ลูกทำอะไรครับ เล่นคนเดียวเหรอ ไปไหนอย่าไปไหน กะตัง กะตังครับ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับเด็กน้อย เด็กน้อยทำอะไรครับ หืมอย่างครับ ปะเอ๊ ปะเอ๊
เกิดเหตุอย่างที่บอกไปนะฮะทารกไปติดในท่อระบายน้ำอาคารแห่งหนึ่งในมณฑลเจ้อเจียง เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือจนรอดชีวิต แม่เอาไว้แค่ ยี่สิบสอง ปีให้การกับตำรวจว่าเธอตั้งท้องกับแฟนหนุ่มที่เลิกรักแต่หนักจนไม่ตั้งใจ สองสามเดือนแรกเธอเล่าว่าตั้งท้องแต่ไม่มีเพศสัมพันธ์ติดต่อกันและท้องมีขนาดใหญ่จึงไปบอกเรื่องนี้กับอดีตแฟนหนุ่ม
ปะเอ๊
แต่แฟนปฏิเสธที่จะรับเป็นพ่อ เธอต้องพยายามหาวิธีปิดบังการตั้งท้องโดยใช้ผ้าพับบริเวณหน้าท้องและสวมใส่เสื้อผ้าตัวยาวตามสายตา คืนเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอปวดท้องขับถ่ายอยากเข้าห้องน้ำก็วิ่งเข้าไปในห้องน้ำขณะทำธุระอยู่พบทารกน้อยคลอดออกมาแล้ว เธออ้างว่าตอนแรกพยายามจะดึงตัวเด็กออกจากชักโครกแต่เนื่องจากทารกตกก็เลยวิ่ง